จริงๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเป็น shortcut ที่ทำให้การสงครามครั้งนี้เปลี่ยนได้เร็วที่สุดคือการเปลี่ยนผู้นำของยูเครนนั่นแหละครับ แต่ในมุมของรัสเซียเนี่ยรัสเซียบอกว่าถ้าเปลี่ยนผู้นำเมื่อไหร่เนี่ยรัสเซียจะได้เปรียบเพราะว่ายิ่งยูเครนมีปัญหามากเท่าไหร่เนี่ยรัสเซียก็มีโอกาสในการที่จะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการมากเท่านั้น คือในในมุมของยุโรปและยูเครนเนี่ยเขาไม่มีความไว้วางใจในปูตินและรัสเซียอยู่แล้วเพราะว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันไม่มีอะไรยืนยันหรือว่าการันตีได้เลยว่าสิ่งที่จักรวรรดิรัสเซียทำในอดีตหรือโซเวียตทำเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่พูดก็คือการขยายอาณานิคมหรือว่าขยายอาณาจักรของมหาอำนาจอย่างรัสเซียเนี่ยมันมีมาตลอด การที่รัสเซียขยายดินแดนหรือว่าอาณาบริเวณตัวเองไปยุโรปไม่ได้ต้องการพื้นที่ครับแต่ต้องการเขาเรียกเป็น buffer zone หรือรัฐกันชนเพื่อที่ว่าป้องกันว่าถ้าในอนาคตถ้ามันมีความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยมอสโกแล้วก็เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กหรือว่าเมืองหลวงจะได้รับความปลอดภัย ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ทรัมป์กลับมาเล่นประเด็นรัสเซียยูเครนใหม่อีกครั้งหนึ่งรอบหน้าเนี่ยอาจจะต้องเป็นประเด็นที่จริงจังแล้วซึ่งการจริงจังครั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาและผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาเองก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องกลับมาเมื่อไหร่
ค่ะ แต่คือฝั่งของรัสเซียในการที่มาเจรจานะคะ ก็ดูเหมือนว่ามีแผนที่จะเป็นแผนที่จะจบสงครามนะคะ มีแผนสันติภาพฉบับรัสเซียด้วยเหมือนกันนะคะ แม้ว่ายูเครนจะไม่ได้ตอบรับนะคะ อาจารย์อดุลมองว่าสิ่งที่จะเป็นตัวแปรที่ทำให้รัสเซียยอมจบสงครามครั้งนี้เนี่ยคืออะไร
ตัวแปรที่ทำให้รัสเซียยอมจบสงครามครั้งนี้คือยูเครนยอมรับสิ่งที่รัสเซียร้องขอนะครับหลักๆก็จะมีอยู่สามประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกก็คือในเรื่องของการที่ยูเครนต้องวางตัวเป็นกลางนะครับอันที่สองคือยูเครนต้องลดขบวนการที่เรียกว่าเป็นนีโอนาซีนะครับประเด็นที่สามคือยูเครนต้องไม่ ไม่เข้าเป็นสมาชิกนาโต้นะครับจริงๆในประเด็นที่สี่เนี่ยมันยังสุ่มเสี่ยงแต่คิดว่ายังน่าจะเป็นประเด็นสุดท้ายที่ทั้งสองฝ่ายต้องคุยกันก็คือเรื่องดินแดนที่รัสเซียยึดมาเนี่ยตกลงว่าจะเอายังไงจะให้เป็นเป็นของรัสเซียเลยไหมหรือว่าเป็นเขตปลอดอาวุธหรือปลอดสงครามชั่วคราวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องคุยกันแต่ท้ายที่สุดเนี่ย ถ้ารัสเซียได้ข้อหนึ่งข้อใด โดยการเบิกฤกษ์จาก สิ่งที่ขอไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเปิดประตูโอกาสไปสู่การเจรจาซึ่งยูเครนเองเขาไม่อยากทำอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งที่มันจำเป็นอ่ะผมคิดว่ายูเครนเองก็กำลังคิดหนักอยู่ตอนนี้ว่าจะเดินยังไงในต่อในสภาวะการที่ตัวเองก็ถูกโดดเดี่ยวอย่างนี้นะครับ
ค่ะ แล้วคือถ้าอ่านฝั่งยูเครนบ้างล่ะคะอาจารย์อดุลคะ คือที่ผ่านมาเขาก็พยายามที่จะยืนหยัดนะคะ อันที่จริงแล้วก็ สู้มาได้สามปี ก็นี่เป็นระยะเวลาที่ถือว่ายาวนานมากนะคะ แต่ว่าอะไรที่จะทำให้ยูเครนนั้นไม่ไปต่อ แล้วก็ยอมยุติสงครามด้วยเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์
สิ่งที่ยูเครนจะไม่ไปต่อก็คือการ การหยุดได้หยุดการได้รับสนับสนุนจากชาติตะวันตกและสหรัฐซึ่งตอนนี้ก็ยังมีมีสนับสนุนอยู่แต่ว่าไม่ได้มากเหมือนเก่านะครับประเด็นที่สองคือปัญหาปากท้องแล้วก็ความยากลำบากของประชาชนชาวยูเครนแล้วก็กองทัพที่นับวันก็จะยิ่งร่อยหรอลงเรื่อยๆเหล่านี้เนี่ยถ้ามันมันมันถึงจุดที่ ประชาชนหรือว่าทหารจะต้องเลือกที่จะรักษาชีวิตแทนที่จะต้อง ตายโดยที่ตัวเองก็ ไม่รู้ว่าจะจะมีอนาคตยังไงเนี่ยมันถ้าถึงจุดนั้นเนี่ย ยูเครนอาจจะต้อง นำเสนอบางอย่างในในโต๊ะเจรจาก็ได้และนี่คือเป็นลักษณะหนึ่งที่รัสเซียทำก็คือเจรจาไปด้วยแล้วก็รบไปด้วยเพื่อที่จะ ในระหว่างเจรจาเนี่ยเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งผู้นำยูเครนหรือยูเครนเปลี่ยนใจว่าเอ้ยข้อนี้ลองคุยหน่อยไหมเนี่ยก็สามารถคุยได้ทันทีแล้วก็สามารถดึงประเด็นเข้าสู่การหารือโดยให้สหรัฐอเมริกามาเป็นคนกลางได้ทันที
ค่ะ มีข้อมูลบางส่วนก็บอกว่ารัสเซียนี่น่าจะต้องการให้ยูเครนนั้นเปลี่ยนผู้นำนะคะ คือเป็นผู้นำที่อาจจะมีแนวโน้มในการที่จะยอมรับข้อเสนอของรัสเซียมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจารย์ดุลมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ มันเป็นไปได้ไหมจะไปเปลี่ยนผู้นำรัสเซียหลังจากที่เซเลนสกี้เขาอยู่มาในช่วงสงครามนี้ก็มีบทบาทที่โดดเด่นมากค่ะ
จริงๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะเป็น shortcut ที่ทำให้การสงครามครั้งนี้เปลี่ยนได้เร็วที่สุดคือการเปลี่ยนผู้นำของยูเครนนั่นแหละครับคือเซเลนสกี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับเพราะว่า มันก็มีความสุ่มเสี่ยงเหมือนกันคือสหรัฐเองก็ยังกังวลอยู่นะครับว่าถ้าเกิดเปลี่ยนผู้นำ โดยที่เซเลนสกี้ไม่อยู่แล้วเนี่ยใครจะมาต่อ แล้วการมาใหม่ของคนใหม่เนี่ยจะสามารถคุมมวลชนหรือว่าคุมสถานการณ์ในยูเครนได้ไหมหรือมันอาจจะเป็น เป็นเขาเรียกว่าผีซ้ำด้ำพลอยก็คือมีความ รุนแรงมากกว่าเดิมก็ได้ว่าอาจจะเป็น เมื่อเกิดเปลี่ยนผู้นำยูเครนปุ๊บเนี่ยอาจจะมีสงครามการเมืองในยูเครนก็ได้เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ประชาชนชาวยูเครนเองผู้นำยูเครนเองก็ไม่กล้าเสี่ยงและขณะเดียวกันเนี่ยชาติตะวันตกเองก็ ก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงเหมือนกันแต่ในมุมของรัสเซียเนี่ยรัสเซียบอกว่ามองว่า ถ้าเปลี่ยนผู้นำเมื่อไหร่เนี่ยรัสเซียจะได้เปรียบเพราะว่ายิ่งยิ่งยูเครนมีปัญหามากเท่าไหร่เนี่ย รัสเซียก็มีโอกาสในการที่จะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการมากเท่านั้นครับ
ค่ะ มุมของทาง ยูเครนกับยุโรปเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเอ่อไว้ใจในการที่จะเจรจากับรัสเซียนะคะ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าถ้า ยูเครนเซ็นสัญญาสันติภาพแล้วไม่มีกองกำลังของยุโรปหรือว่านาโตอยู่ในพื้นที่แล้วนั่นนะคะ รัสเซียจะมาบุกจะมาโจมตีอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะ อาจารย์อดุลมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ รัสเซียมีโอกาสบุกยูเครนอีกหรือเปล่า และถึงขั้นน่ากลัวขนาดว่ามีความตั้งใจหรือมีความประสงค์ที่จะบุกยุโรปในอนาคตอีก
คือในในมุมของยุโรปและยูเครนเนี่ยเขาไม่มีความไว้วางใจในปูตินและรัสเซียอยู่แล้วเพราะว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันไม่มีอะไรยืนยันหรือว่าการันตีได้เลยว่าโซเวียตสิ่งที่จักรวรรดิรัสเซียทำในอดีตหรือโซเวียตทำเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่พูดก็คือการขยายอาณานิคมหรือว่าขยายอาณาจักรของ ของมหาอำนาจอย่างรัสเซียเนี่ยมันมีมาตลอดนะครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าในยุคของปูตินเนี่ยถ้าสามารถทำกับ พื้นที่พื้นที่ของยูเครนได้เนี่ยมันก็เป็นข้อน่าตั้งสังเกตว่าอาจจะขยายไปยังพื้นที่อื่นที่เป็นพื้นที่เดิมของสหภาพโซเวียตไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประเทศบอลติกลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย ผมมองว่า รัสเซียเองคงพออาจจะมีความคิดอยู่บ้างว่าถ้ามันขยายได้ก็ดีนะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยคิดว่าคงเป็นเรื่องยากและเหนื่อยมากที่จะขยายไปเรื่อยๆโดยที่ตัวเองก็ต้องอ่อนกำลังลงเพราะว่าต้องมีความขัดแย้งกับหลายประเทศแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยการได้ดินแดนมากเกินไปก็ไม่ได้ทำให้ประเทศยิ่งใหญ่ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ในระยะสั้นคิดว่ารัสเซียคงไม่ได้ขยายต่อแต่ในระยะยาวถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนรัสเซียมีความเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็ กระแสของ ประเทศใกล้รัสเซีย มีการต่อต้านรัสเซียน้อยลงเนี่ยก็เป็นไปได้ครับว่ารัสเซียอาจจะ คืบคลืบคลานแล้วก็ค่อยๆ ขยายดินแดนตัวเองไปเรื่อยๆในฝั่งยุโรปตะวันออกครับ
ค่ะ อะไรที่ทำให้รัสเซียมีความประสงค์หรือว่ามีแผนในใจลึกๆที่อยากจะขยายดินแดนหรือว่าต้องบุกลึกเข้าไปในยุโรปทั้งที่ ในพื้นที่ประเทศเขานี่มันก็ใหญ่โตมาก
สิ่งที่รัสเซีย ทำเนี่ยเขาจะชอบอ้างเรื่องของความมั่นคงของรัฐนะครับการที่รัสเซียขยายดินแดนหรือว่าเขตอาณาอาณานิคมหรืออาณา อาณาบริเวณของตัวเองไปยุโรปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ต้องการพื้นที่ครับแต่ต้องการเขาเรียกเป็น buffer zone หรือรัฐหรือรัฐกันชน เพื่อที่ว่าป้องกันว่าถ้าในอนาคตถ้ามันมีความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ย มอสโกแล้วก็เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กหรือว่าเมืองหลวงจะได้รับความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะการที่จะเมืองหลวงหรือว่าเมืองสำคัญของรัสเซียได้รับความปลอดภัยเนี่ยก็จะต้องมีรัฐหน้าด่านเป็นรัฐกันชน ซึ่งรัฐหน้าด่านรัฐกันชนเหล่านี้ก็คือกลุ่มโซเวียตบล็อกเดิมก็คือกลุ่มอดีตสหภาพ ยุโรปตะวันออกเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของรัสเซียเนี่ยรัสเซียคงไม่ได้คิดจะไปถึงยึดฝรั่งเศสหรืออังกฤษหรือเยอรมันนะครับแต่คิดว่าน่าจะพยายามขยายอิทธิพลให้ ให้ไปจนถึง ทางด้านพวกเชโกสโลวาเกียแล้วก็ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะอย่างน้อยเนี่ยเป็นรัฐกันชนว่าถ้าเกิดในอนาคตมีความขัดแย้งเนี่ยมันไม่ถึงรัสเซียทันทีมันจะต้องผ่านรัฐบริวารของรัสเซียเหมือนที่เกิดขึ้นในยุคของสหภาพโซเวียตนะครับ
ค่ะ ทีนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็มี มุมมองที่ตั้งข้อสังเกตว่า ประเทศที่อาจจะมีอำนาจในการกดดันรัสเซีย หรือว่ามีอำนาจในการโน้มน้าวรัสเซียให้ยุติสงครามได้เนี่ยอาจจะเป็นจีน เนื่องจากว่าเป็นพันธมิตรที่มีความใกล้ชิดกันมาก แล้วก็นี่ก็อาจจะเป็นหัวข้อที่ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดคุยกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในการหารือกันวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาด้วยนะคะ มุมมองของอาจารย์อดุลมองว่าเป็นไปได้ไหมคะที่จีนจะโน้มน้าวรัสเซียให้ยอมยุติสงคราม
จีนเนี่ยจะมาหารัสเซียในกรณีของยูเครนเนี่ยก็เป็นลักษณะของของผู้ปลอบประโลมให้รัสเซียอ่อนท่าทีลงเท่านั้น แต่ถามว่าจะให้จีนมาเป็นคนบังคับ หรือว่ากดดันให้รัสเซียยุติสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยผมคิดว่าจีนคงไม่ทำ และรัสเซียเองก็ก็คงไม่ชอบด้วย แล้วก็เท่าที่ทราบมาเนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ยพูดมาตลอดว่า ความความสัมพันธ์ของรัสเซียกับจีนเนี่ยจะเน้นในหลักๆในเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลัก ส่วนในเรื่องของการเมืองเนี่ยจะเคารพเรื่องของ การเมืองภายในประเทศของทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าจีนคงไม่ได้เข้ามากดดัน แต่ว่าจีนเนี่ยพร้อมที่จะเป็นคนกลาง พร้อมที่จะเป็นสักขีพยานในการเจรจาสันติภาพที่จะเกิดขึ้นครับผม
ค่ะ สุดท้ายนะคะมุมมองของอาจารย์อดุลต่อฉากทัศน์ของสงครามรัสเซียยูเครนหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรคะปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะ จากที่ตอนแรกโลกก็อาจจะมีความหวังเพราะคุณทรัมป์บอกว่าถ้าเขาเข้ามาสงครามนี้จะจบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ปรากฏว่าผ่านมาครึ่งปีแล้วก็ยังจบไม่ได้นะคะ ทิศทางต่อไปจะเป็นยังไง
ที่ทางต่อไปตอนนี้ก็ต้องมองดูเรื่องของสหรัฐอเมริกาเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยทรัมป์เนี่ยจะกลับมาเล่นประเด็นเรื่องรัสเซียยูเครนอีกทีเมื่อไหร่ ซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐเองก็ปวดหัวกับเรื่องของ trade war แล้วก็เรื่องภาษีทั้งหลายที่ กระหน่ำทั้งสหรัฐและก็พันธมิตรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อใดก็ตามที่ทรัมป์กลับมาเล่นประเด็นรัสเซียยูเครนใหม่อีกครั้งหนึ่งรอบหน้าเนี่ยอาจจะต้องเป็นประเด็นที่จริงจังแล้ว ซึ่งการจริงจังครั้งนั้นเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาและผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาเองก็รู้รู้รู้อยู่แล้วว่าจะต้องกลับมาเมื่อไหร่ การว่ากลับมาเมื่อไหร่ของสหรัฐเนี่ยเขาก็จะดูตัวแปรนะครับว่า สถานการณ์ในยูเครนเป็นยังไงสถานการณ์ในรัสเซียเป็นยังไง ถ้าทั้งสองฝ่ายเริ่มที่จะมีการถอยคนละก้าวหรือยอมบางข้อเนี่ย โอกาสในการเจรจามันก็จะมีมากขึ้น ซึ่งผมคิดว่า ปลายปีนี้เนี่ยจะมีลุ้นอีกสักรอบหนึ่งว่าสหรัฐอเมริกาจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อมันเป็นผลงานประจำปี แต่ผมคิดว่าคงยังไม่ได้ข้อสรุปภายในปีนี้ อาจจะลากยาวไปถึงปีปีหน้า ซึ่งอย่างที่ผมเคยพูดมาตลอดว่าสิ่งหนึ่งที่ผมจะชอบเปรียบเทียบกรณีของรัสเซียยูเครนเนี่ย ก็คือกรณีของสงครามโลกครั้งที่สองที่สหภาพโซเวียตเนี่ยยื้อยุดฉุดกระชากกับ เยอรมนีเนี่ยใช้เวลาถึงห้าปีด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะจะจะใช้บรรทัดฐานของตรงนี้เป็นตัวตั้ง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีทีท่าว่าจะจะยุติได้ แต่แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเยอรมนีเป็นฝ่ายต้องพ่ายแพ้ไปเอง เพราะว่าเยอรมนีฮิตเลอร์ ต้องยอมแพ้แล้วก็ทุกอย่างก็จบลง เพราะฉะนั้นเกณฑ์ของผมที่ผมคิดไว้ตอนนี้เนี่ยคิดว่าไทม์ไลน์หรือ time frame เนี่ยน่าจะต้องใกล้ๆกับระยะเวลาเดียวกับช่วงสงครามโลกที่นาซีเยอรมันกับรัสเซียใช้เวลาสู้กัน ก็เป็นไปได้ว่ารัสเซียยูเครนใช้เวลาประมาณถึงห้าปี นี่ก็ปีที่สามแล้วนะครับ แต่ถ้าจบจบได้เร็วมันก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าผมคิดว่า สิ่งที่รัสเซียทำตอนนี้คือลากเกมยาวคือ ตีไปคุยไปตีไปคุยไปจนกว่ายูเครนจะจะยอมนะครับ
แล้วบริบทตอนนี้มันเหมือนมันต่างจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองยังไงคะอาจารย์
มันต่างตรงที่ว่าสงครามโลกครั้งที่สองตอนนั้นเนี่ย ทุกประเทศเนี่ยมา รุมเยอรมันหมดเลยนะครับ คือมันเป็นสงครามที่ที่ทุกฝ่ายเนี่ยฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ย โจมตีเยอรมันจนสุดท้ายเนี่ยเยอรมันแตกสลายด้วยตัวของเยอรมันเองทั้งปัญหาการเมืองภายในแล้วก็ความอ่อนด้อยเรื่องของลดยุทโธปกรณ์และกำลังมันหายไปหมด แต่ของยูเครนเนี่ยมันยังต่างอยู่นิดนึงตรงที่ว่ายูเครนยังมีกำลังเสริมหนุนอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันใดวันหนึ่งกำลังเสริมหายไปหรือว่าการเมืองภายในยูเครนผู้นำเปลี่ยนไปหรือว่า ถึงจุดเปลี่ยนที่ประชาชนชาวยูเครนบอกว่าพอแล้วเนี่ยถึงจนตอนนั้นแหละครับการเจรจาสันติภาพก็น่าจะกลับมา